เอาละครับผมโอ้มาเลยเกยมาเลยเกยมาเลยเกย
เกยมาเลยเกย
โอ้มาเลยเกย
เฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งเด้
วันนี้ครับผม
แกจะเป็นเพลงแล้วใช่ไหม
อยู่กับไมค์ครับในแมป
เกมเด้งเลย
สกายใจโอ้ยหัวแคบ
อยู่ใน MINIGAME สกายใจโอหัวเข้ม
ได้ใจโอน แล้วนี่มันใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยใคร
เฮ้ยอันนี้ของใครวะเนี่ย
ใครวะ
นะครับ
วะ
วันนี้ผมโบ๊ทอยู่กับพี่ไซเบอร์อยู่กับเจม
เขาบอกว่า ด้วย
อยู่กับเจมไอ เจมอะไรอยู่กับเฟิร์ส
ไอ้เจม
อยู่กับนัด
เจมก็ไอเจมมาแหละ
อยู่กับป้องนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นอะไรครับพี่ไซเบอร์สกายแจ๊ใช่ไหม
จ้า
อย่างแรก
กายแอนสกายแอน
เราจะเข้าต้องหาล็อบบี้ที่ว่างๆเลยนี่ไง15 15เร็ว 15 15อยู่สี
15
15
น้ำเงิน
15
เข้ามาน้ำเงินน้ำเงินล้วน
ไหนวะ
เร็ว ป้าย 15
ต่อ
ไหน
ไง
น้ำเงินละ
อ้าวน้ำเงินนี่
อ้าวป้องไม่มาป้องมา
เฮ้ยมาแล้ว
15 สีน้ำเงินน้ำเงินกดคลิกที่
สีน้ำเงินน้ำเงิน
เร็วๆน้ำเงินเดี๋ยวมันอยู่คนละทีมหรอก
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
น้ำเงินไหนวะ
กดคลิกหัวกดคลิกที่นี่ไง กดคลิกที่ขนแกะ
เอาละครับ ใครช้าทิ้งเลยนะ
พี่เจมส์เข้าเซิร์ฟไม่ได้ที
โอเค
ตาสองตาสอง
โอ้
เริ่มครับผมเริ่มครับผม
ตาสอง
เขาอยู่ด้วยกันหมดเลยอ่ะ
โอเคมีอยู่กันกี่คน
ตาที่สองตาที่สองครับนะฮะ
แล้วที่ ดูดิ
ก็ผมบอกพี่
แก้ตัว
เฟิร์ส
แล้วให้กด
แก้ตัว
โบ๊ทอยู่ครบเลยอ่ะ
ซ้ำรัวๆผมบอกแล้วให้พี่กดซ้ำรัวๆพี่ไม่กดเอง
อะไรเหรอ
มีคน
ผมโดนแย่งครับ
ได้อยู่คนละทีมด้วยนะครับ
ผมโดนแย่ง
พี่นัดอยู่กับ
ผมโดนแย่งหมวกครับ เอาพี่เซเบอร์
ไอ้
พี่เซเบอร์ผมได้ลาวามาพี่
ออกไปลาดแล้วใช้แอนลาดมัน ผมได้ TNT มาด้วยครับ
ดีดีพี่ดีดีลุยครับผมรอบนี้ยังไม่รอบนี้เราจะชนะครับผม
อ๋อที่ต้องชนะสิ
เราไม่เคยแพ้ใครทีมเราทีมงานคุณภาพ
ได้ เราไม่เคยแพ้ใครครับ ไม่เคยแพ้สักตาเลย
เอาเรา มีลาวาสองถังแล้ว
แล้วเมื่อกี้ใครแพ้วะ
ไม่แพ้เพิ่งเริ่มคลิป
อ๋อ
เฮ้ย
เมื่อกี้วอร์มมือเฉย
เมื่อกี้วอร์มมือ
ไอ้ดาบไอ้ดาบ
ที่ใครระเบิด
ดาบเพชรตู้
ยาพิษครับโอเค
ต่อหน้าต่อตาอีเฟิร์สต่อหน้าต่อตา
<laughs>
ขโมยกูต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยเมื่อกี้ผมช่วยตีนะ
กดเองกันไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยหน้าที่ให้ใครสร้างบ้านนี่เราต้องแบ่งหน้าที่กัน
พี่ป้องจากการ
ป้องเอาหินไปล้อมรอบใจแอน
นะ
แย่ง เดี๋ยว
ไอ้
เรา
อยากได้แนววินเทจเลย
มึงสร้างมันต้องสร้างหนาอย่าให้
แบ่งหน้าที่กันแบ่งหน้าที่กัน
วินเทจก็ช่วยไม่ได้หรอกต้องรีบสร้างให้มันกันฐานกันธนูสร้างเท่าตัวใจแอนอ่ะไฟติ้งอ่ะไฟแล้ว
ได้พี่ได้
เอาละเริ่มไฟแล้วนะครับ
พี่ลุยกลาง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  ไปเอาของกลางก่อน
โอเคฟาร์มครับผม โอเค
เอาหินรอบๆ
ใช่ขี่รอบๆ
พี่ผมรู้แล้วนะว่าเราต้องไปเอาไอ้นั่นที่ไหนอะ
เอาอะไร
โดยชาร์จอะ
พี่โบ๊ท
ตาที่แล้วผมไปเจอมาไปเอามาหนึ่ง
ว่า
ผมมีอะไรอยากบอกพี่
ว่า
กูลืมกดอัด
ก็อัดดี ก็กดอัดใหม่ดี
ก็อัดตอนนี้ก็ยังทันนะใช่ไหม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะไม่ต้องอธิบายให้กูลืมกดอัดฮะอันนี้อัดมา โอเคเราเริ่มเกมมาแล้วนะฮะ
ตายแล้ว
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ตายแล้วเจอ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
วันนี้เราอยู่กับ
แผล สด
พี่โบสตีฟแฟมิลี่อยู่กับน้องเฟิร์สอยู่กับพี่ไซเบอร์นะฮะ
เฮ้ ย
แผลสดแผลสดแผลสด
มึง ไม่ต้องแนะนำก็ได้บางทีอ่ะ มึงไปภาคแยกก็ได้นะบางทีอ่ะ ป๋าผมลุย
ละ โอเคโอเค
พี่เซเบอร์ครับเราเป็นสายอะไรพี่เราเป็นสายบูใช่ไหม
ตรงนี้แหละ โอเคได้โต๊ะ enchant มาแล้วครับ
ดีมาก
ได้แล้วเหมือนกันพี่
คนสร้างบ้านมาได้แล้วครับ
พี่
เดี๋ยวเราจะสร้างกำแพงคุ้มกันไททันนะฮะ
คุ้มกันคนเนี่ยป้องเร็ว
โอเค
เหมือนไททันอ่ะมันยักษ์
เดี๋ยวเซเบอร์กำลังตามอยู่ใจเย็น
เย็ดสดียาดาตรีดาดา
เฮ้ยเดี๋ยววก เดี๋ยวไอ้เขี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 ยวตามไม่กี้ชัวร์เลย
เขียวอีกแล้วเหรอ
ไอ้เกี่ยวอีกแล้ว
ไอ้เขียวไอ้เขียวตาย
ใครตายพี่
เอา pickaxe เฉาะหน้ามันสู้ไม่ได้
<laughs>
แจกเฉาะหน้าด้วยนะ
โอเคแต่อย่างน้อยก็ได้ไอ้นี่มาโต๊ะ enchant นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะวางไว้ที่หน้า ABC นะครับ
ครับผม ครับผมครับผมผมกำลังสู้กับสีส้มสู้สีส้ม
พี่เราต้องเลือกเราจะจัดการสีไหนก่อนพี่แต่กำลังเอาสีเขียวก่อนเลยไหม
โอ้ยแย่ ของหมด
สีเขียวสีเขียว
ผมกังวลสีเขียวมากเลย
เราแค้น สีเขียว
นั่นไง ทำไมต้องสีเขียวอ่ะ
ครับ
แล้วทำไมอ่ะ
แค้น
แม่งเป็นอะไรทุกทีเลยโดน
เออ
ทำไมอ่ะ
อะไรมีคนอยู่สีเขียวด้วยเหรอ
ไอ้นัดไงคนเดียวเลย
มีพี่นัทเนี่ย
เอ้ยไปอยู่ทำไมสีนู่น
มันไปเอง
อ้าว คนนอกข้อพี่ไซเบอร์
โอ้โหบอกแล้วให้อยู่ในข้อก ดึกแล้วไม่ยอมกลับข้อ
พี่ดูสีส้มนะพี่ดูสีส้มนะดูสีส้ม
อ่า
มุกพีช
นะดูสีส้มนะดูสีส้มนะ
เฮ้ยสีส้มลดเลื่อนเว้ยเดินรถไหม
เฮ้ยสีนี้สีอะไรนะอ๋อนึกว่าสีต่างชาติ
เฮ้ยจะตายเวรกรรม
ขุดก่อน
นะครับ ดึกป่านนี้แล้วไม่ยอมอยู่ในข้อก็เป็นแบบนี้นะครับ
ดึกป่านนี้ทำไมไม่ยอมนอน
นี่พี่เฟิร์นเขาเงียบไอ้พี่นัทเขาเงียบไปเลยเนี่ย
ไม่หลับไม่นอน
นี่ครับ
นัดไม่มีสิทธิ์พูดไงอยู่คนละทีมไง
นี่ครับนี่ครับ
ใช่ใช่
นี่ครับ
เราเงียบไว้ก่อน
ตังไม่พอ
ไอ้คนนอกคอก
ตีว่าโดนตกตาย
โอ้ยโดนมืดโดนมืดโดนมืด
โอ้ยตายเลย
รู้ว่าเสี่ยงยังไงต้องขอเลิก
รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูง
อย่าลืมนะครับโต๊ะ enchant อยู่ในบ้านครับเริ่มคนมาแล้วนะครับ
พี่ป้อไอพี่นัท
ฮะ
ไอพี่ไซเบอร์ผู้ผิด
ฮะ
จะไปแย่งกันทำไมพี่ผมก็ได้มาอีกอันหนึ่ง
ไอ้นัดฮะนัดไม่มีสิทธิ์นัดไม่มีบทนัดไม่มีบท
สีม่วงมาสีม่วงมา
ผมพูดผิด
โอ้
อ่ะตกโลก
สีม่วงมา
ได้เกิดเป็นเธอนะทั้งท
มุกมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมขอคุมีนี่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน
ใจจะร้องดีสักวัน
บ้านใจแอนยังเสร็จยังไม่เสร็จเหรอ
กำลังสร้างกำแพงอยู่พี่แป๊บนึง
พี่ไหนไหนสีม่วง
อยากรักเธอต้องเปลี่ยน
แนะนำให้ใช้ทรายหรือว่า gravel ก็ได้ถ้าไม่มีทำอะไรก็ได้อะไรก็ได้
ทำไม
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
ตอนนี้เป็นหินหมดเลยอ่ะ อุ้ย
แล้วให้ทรายกับ gravel มันจะ พอเวลาที่ เขาขุดมามันก็จะร่วงไงทรายมันก็จะร่วงมันก็จะเข้าไปได้
ถูกต้องครับเพ่
นะครับ
ลำบากลำบนไม่สนใจจึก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 
แต่เกียรติคุณกายแล้วว่าไงจะแพ้เกมต่อไหม
ตะเกียกตะกาย แค่ต่อแล้วก็แล้วกัน แค่ต่อแล้วกันแล้วกันแล้วแล้วแล้วกัน
ไม่ทราบว่าเพลงอะไรครับ
นง นาดี
ทอง ไซเบอร์เก็บไปอีกหนึ่งครับ
เย่
เฮ้ยไอมีคนว่าไหมมาช่วยกัน ทับถมไททันหน่อย
จัดการเลยพี่ผม
ทับถมเลยเหรอ
กำลัง
แหมไอพวกชอบบูปล่อยให้กูเป็น
กำลังบุกฐานมาต่อ
อ้าว
วิศวกรอยู่คนเดียว
เพื่อนอยู่อ่ะเพื่อนอยู่อ่ะกลัวอะไรเพื่อนอยู่อ่ะ
ไม่บูก็สู้ไม่ได้ดิป้อง
ใช่เพื่อนอยู่ข้างพี่อ่ะ
คือการป้องกันที่สุดคือการโจมตีเว้ย
โอเคพี่ผม
โอเคไซเบอร์เก็บไป2ครับ
พี่ป้องบอกไม่กันละกูลุยเลยก็ได้
เย้
บูไม่เก่งอ่ะอย่าพูดมากบูไม่เก่งอ่ะทำบ้านไป
กูไม่
อ๋อ
เข้าใจปะ ป้องกันบ้านไปวินเทจป้องวินเทจ
เป็นเจ็บ
ไปครับผม บุกครับบุกครับ
เฮ้ย โอ้ enchant ว่ะ เฮ้ยโอ้ตรงกลางนี่ตรงกลางไม่สามารถ
ตรงกลางตีไม่ได้พี่ต้องไปเอาด้านข้างใช่
ขโมยไปได้ครับ ต้องขโมยด้านข้างอย่างเดียว
ไม่เป็นไรพี่ที่บ้านเรามีสองอันแล้ว ตัวชาร์จอะ
เพราะว่าจะขุดไปไม่ให้ทีมสีอื่นเอาไปไง โอ้โหทำไมมันตีแล้วมัน ลอยแบบนี้วะ
ไอ้นี่เปล่าคอมโดน combo เปล่า
เฮ้ยเราต้องต่อทางมาบ้านเราสูงเว้ยมันจะโดดมา
ลอง
มีคอมโบด้วยเหรอการโจมตี
บ้านเราไม่ได้
มีแบบตีโดนเราหลายๆทีพร้อมกันอะมันจะโดนแบบ
ใช่คร
รัวๆพวกใช้
ู
macro อะจะทำได้
ใช่
อ๋อต้องใส่เล็บ
มันจะวาง
ไม่ก็พวกที่เล่นแบบ
ใช่ไหม
มันจะลงเหมือนว่าวางบล็อกรัวๆพี่เซเบอร์
ใช่พวกคลิกรัวๆด้วย
ใช่ไปแล้วครับผมสีม่วงครับผมสีม่วงกำลังโดนยำตีครับผม ไปครับผมพี่เซเบอร์ลุยครับพี่เซเบอร์ลุยครับสีม่วงครับ จัดการครับยิงครับพี่เซเบอร์ยิงครับ ไปครับพี่เซเบอร์
เพจครับเพจครับ
ลุยครับ ลุยครับลุยครับ ลุยครับ ลุยเซเบอร์สร้างอะไรกันแล้วด้วยกันฐานแล้วหน่อยกันแล้วหน่อย
โอ้
เอาพี่เซเบอร์ล่วง
ยมีหลุมมีหลุม มีหลุมอยู่ เฮีย ตรงพื้นไม่มีหลุมอยู่
เฮ้ยตอนนี้สีเหลืองกำลังบุกบ้านคนอื่นพี่ไปตีสีเหลืองไปตีสีอื่นก่อน
เฮ้ยไปเลยไปเลย
ไปตีสีเหลืองไปลุยไปตีสีเหลือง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 สีเหลืองกำลังบุกบ้านคนอื่นอยู่
เดี๋ยวมา ดูบอส
เหลืองเหลืองม่วงนี่แหละเอ้ยผมไปเหลืองก่อนพี่เราไปเหลืองเราไปเหลืองเลยเราไปเหลืองเลยเราไปเหลืองเลยให้สีเหลืองตีไปให้สีเหลืองตีไปให้สีเหลืองมันตีสีม่วงไป
ซื้อธนูไว้หนึ่งสแต็กครับ
ให้สีเหลืองมันตีสีม่วงไปครับผมเราไปตีสีอื่นเลยเราไปตีสีเหลืองเลย เอาสีเหลืองเอาไงอ่ะ
สีเหลืองอยู่ทางไหนวะทางนู้น
ตรงกลางมีนี่ว่ามีโดน
เอาไง เอาไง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 อ่ะเอาไง
บอกว่าแบบเดินไปเดินไปจะไม่เจอหลุมอีก
ตีรัวกว่าเว้ยตีสู้ไม่ได้เสียธงหัวเอาสู้ไม่ได้ธนูสู้เอาธนูมึงธนูมึงธนู
เฮ้ยมีคนบุกมีคนบุกมีคน
ธนูธนูธนู
เฮ้ย
บุก
ธนู
เออกำลัง
ธนู
เฮ้ยมีคนบุกบ้าน
กลับบ้านพี่
ธนู
รอแป๊บรอแป๊บกำลังกลับบ้านแล้วพี่
เฮ้ยบุกแล้วมันบุกแล้ว
กำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้าน
มันทุบ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
หินผม
มาแล้ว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 
สองตัวสองตัวมาเร็วมาเร็ว
เวลาขุด redstone น่ะจะได้ max เลือดเพิ่ม
พี่สีเขียวบุกบ้าน
เอาตาย
หนึ่งด้วยอ่ะ
บ้าน
โอ้โห มัน
พี่สีเขียวบุกบ้าน
เฮ้ยเมื่อ
Double kill
เรียบร้อยตาย
กี้สี
สีเหลือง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 บุกบ้าน
เฮ้ย ชิบหายเด้ง โอ้โห
อ้าว
เรียบร้อยตายสวยงาม
เฮ้ยที่หลังเอาเนี่ยเอาไอ้ใยแมงมุมมาอุดไว้ไอ้ใยแมงมุมใส่ไว้ในบ้าน
เออดีดีดี
เวลาลงมาปั๊บมันจะอยู่มันจะติดนิ่งๆเลย
อ๋อ
เอ๋ฮะ
เฮ้ยโบ
นี่มันหลักการเบสบอลนี่หว่า
ครับพี่
สขุด redstone จะได้ max HP ด้วยว่ะ
ใช่ใช่พี่ ไปครับไปครับ
อ๋อแต่บางครั้งมันทำให้ max HP ลดเลยนะ
ใช่พี่รถคือตายเลยไปจัดการสีเหลืองก่อนนะอย่าเพิ่งจัดการสีอื่นไปสีเหลืองก่อน
ใช่ใช่ใช่ โดนบอสค่ะ
สีเหลืองมันเยอะสุด
ได้กลับมาแล้ว max HP
มาดิมาดิมาดิรอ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 ผมมาดิ คลิกรัวกว่าเว้ยคลิกรัวกว่าเว้ย
ดูวิศวกรบ้านเราโหดมาก
เอาเลโมนิกเลโมนิกเลโมนิก
ฮะพยายามปิด
พี่โบ๊ท ระวังโดนตีหลัง
ไปแล้วเร็วบุดิไปแล้วเร็วบุดิไปแล้วเร็วบุดิไปแล้ว
ข้างหน้า ไม่ให้โดนธนูอ่ะ
ผมจัดการ
ไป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 ลูกหมดแล้วลูกหมดแล้วต่อบล็อกต่อบล็อก
เฮ้ยมีคนบุกมีคนบุกมีคนบุก
เราบ้านเราแล้ว
ป้องกันป้องกันไว้
พี่โบ๊ทลุย
เฮ้ยมันเข้ามาทางไหน
เข้ามาทางไหนวะ
ลุยเลยเฟิร์สลุยเฟิร์ส
เฮ้ยบ้านจะแตกแล้วบ้านจะแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวโอ้โหถึงเหลืองกัน
บ้านจะแตกแล้ว
พี่ผมถึงเหลืองกันแล้ว
อยู่ไหนวะหาไม่เจอ
พี่ เหลือ 20% พี่มันยิงธนูหรือเปล่า
เฮ้ยยิงธนูว่ะ
ไอ้ป้องมึงไม่สร้างบ้านแบบสูงๆแล้ว
สร้างสูงแล้ว
อยู่ไหนวะ
สูง ตายยังไงก็
อะไร
อุดอยู่อุดอยู่อุด
ตาย
เลโมนิกเลโมนิ
อยู่
อยู่ไหนวะ
กเลโมนิกจะเอาเหรอเลโมนิก
หาเจอไหมหาเจอไหม
สร้างสูงกว่านี้ป้องสร้างเข้าตัวใจแอนอ่ะสร้างเข้าตัวใจแอน
โอ้
หาตัวไม่เจอหาตัวไม่เจอครับ
หาตัวไม่เจอ
พี่บอสผมโดนลุมสาม
มึงไม่ต้องกลัวบ้านจะแตกอยู่แล้ว
ลุมสี่ แล้วพี่ดูสีส้มดิ
เดี๋ยวช่วยทุบหิน
ถ่วงบ้านไว้
กันบ้านก่อนกันบ้านก่อนกันบ้านก่อน
มาถมก่อนเร็ว
เดี๋ยวผมไปตัดกำลังก่อน
พี่บอสดูสีส้มพี่บอสดูสีส้ม
ฮะ เออเร็วๆให้หมดให้หมดก่อนเร็ว พี่ช่วยเร็วพี่ช่วยรอพี่ช่วยรออยู่พี่ช่วยรออยู่
มีคนช่วยอยู่มีคนช่วยอยู่
เอาละเอาละ ดีไหมดีไหมกันบ้านครับ
เรียบร้อย
โอเค
เอ้า
อีกทีเดียว
เหลือเหลือ
เอาสีเหลืองเอาสีเหลือง
เออ
ทีเดียวที
เย้
เย้ เย้
เย้
ชนะเว้ย
โอ้
GG
โอ้
GG
GG
คือถ้าโดนตีทีนึงแม่งตายอ่ะพี่
โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย
ร้อย
ถ้าโดนตีทีนึงแม่งตายจริงนะเว้ย
มันชนะ
เย้ สนุกจัง
โอ้ยสุดยอด
สวัสดีพี่สกาวสวัสดีครับ เอาละครับผมนะฮะก็เรามาจบคลิปกันดีกว่านะครับถึงเวลาแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ
ถึงเวลาแล้วครับ
ก็ถือว่า เรารอบนี้เรานี่เกือบตายนะครับ
เกือบ
โห
ใช่
ตาย
เฉียดเฉียดเฉียดฉิวเลยพี่
เฉียด
เฉียด
แบบ
เฉียดฉิวมาก
ฉิวเฉียดฉิวนะครับ
ป้องเวลาสร้างบ้านอ่ะป้องต้องสร้างมันปิดไอเนี้ยปิดไอเนี้ย
เออปิดด้านหน้าปิดด้าน
ปิดไอนี่
เออ
หน้าเป็นส่วน
ปิดด้านหน้าฟังป้องฟังโบ๊ทฟังโบ๊ท
ฟังพิสการหน่อย
เออปิดด้านหน้าเป็นส่วนใหญ่แต่ไม่
แบบปิดประตูอะไรอย่างเงี้
เอา
โดน
ยพี่
แล้วผมใครที่อยากเล่นนะครับผมนะฮะเดี๋ยว IP เนี่ยจะมีใต้คลิปชั่นของผมนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่รู้นะครับดูข้างๆหน้าจอนะครับผมจะมี
นะครับผมนะครับ
ID server อยู่ MC นะครับผมก็ไปเล่นกันได้นะครับผมมาเจอพวกเรากันได้นะครับโอเคผมไว้เจอกันใหม่
โอเคครับ
part หน้านะครับผมพวกเรานะครับเราต้องจากท่านผู้ชมที่นี้ผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
ใช่ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อ้าวตกลงเล่นเกมอะไรกันวะกูเข้ามาเนี่ย
ครับ ไปครับ <laughs>
มาครับพี่